สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับผมบนช่อง YouTube นะครับช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้ผมจะนำเรื่องราวเป็นเกร็ดประวัตินะครับของท่านพ่อลี ธัมมธโรแห่งวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการมาเล่าท่านได้ฟังนะครับ เป็นเรื่องราวเกร็ดประวัติบางช่วงบางตอนนะครับในสมัยที่ท่านเนี่ยได้ไปโปรดโจรร้ายนะครับ สำหรับท่านพ่อลีนะครับ หลวงตามหาบัวท่านเคยได้กล่าวไว้ว่า ท่านเป็นพระที่ได้รับความเมตตาเป็นพิเศษเลยนะครับจากหลวงปู่มั่น สำหรับเรื่องราวท่านพ่อลีนะครับที่ท่านได้รับความเมตตาจากหลวงปู่มั่นนั้นผมเคยได้เล่าเรื่องไว้แล้วนะครับก่อนหน้านี้สามารถลองย้อนกลับไปฟังกันได้ ในเรื่องราวของ ท่านพ่อลีที่ไปโปรดโจรร้ายนะครับเกิดขึ้นเมื่อราวๆพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับ ท่านก็ท่องเที่ยวธุดงค์ไปทางภาคใต้ ท่านก็พักอริยบทภาวนานะครับเป็นที่สบายกายและก็สบายจิตอยู่บนเนินเขาสูงแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นั่นนะครับก็จะเป็น ถิ่นของโจรผู้ร้ายนะครับที่มีความโหดร้ายอย่างมากมีความเหี้ยมโหดไม่ปราณีใคร เมื่อเข้ารุกรานหมู่บ้านใดแล้วหมู่บ้านนั้นมักจะพังร้างไปหมดเลยผู้คนก็พากันอพยพหลบหนีไปมีถูกฆ่าตายด้วยนะครับชาวบ้านก็พากันหวาดผวาสะดุ้งไปหมดเลย พ่อค้าที่ใช้เส้นทางในการสัญจรไปมาผ่านทางนี้ ก็จะไม่ผ่านทางนี้นะครับโดยขับรถไปทางอื่น ท่านพ่อลีเนี่ยท่านก็เข้าไปพักในถิ่นของโจรนั้นนะครับแม้มีเสียงทัดทานจากผู้หวังดีท่านก็ไม่สนใจ ท่านก็ดำเนินทางนะครับไปอย่างสงบนะครับตามวิสัยของสมณเพศ ท่านกล่าวว่าจะเป็นโจรผู้ร้ายเป็นไพร่หรือผู้ดีเนี่ยท่านก็ไม่กลัวทั้งนั้น เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนให้กลัวหรือกล้าในสิ่งเหล่านี้ อันไหนไม่ผิดหลักพระธรรมวินัยก็ให้ดำเนินไปตามนั้น ถ้ามัวแต่คิดเรื่องคนดีคนร้าย ให้เป็นกังวลเนี่ยก็คงไม่ต้องไปไหนกันเลย เพราะว่าคนร้ายในคราบคนดีมีมากกว่าและก็ร้ายยิ่งกว่า จากนั้นท่านก็กล่าวเน้นย้ำนะครับว่าแต่การจะก้าวเข้าไปในถิ่นอันตรายนั้นต้องรู้จักประมาณตัวตนนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ อย่างน้อยต้องมีฤทธิ์ทางใจเป็นที่อบอุ่นใจในความปลอดภัยนะครับท่านพ่อลีก็กล่าวย้ำอย่างนี้ ท่านก็ไปพักที่เสนาสนะหลังน้อยนะครับบนเขาสูง คืนวันนั้นเนี่ยก็มีชายสองคนนะครับชื่อนายพ่วงแล้วก็นายผาดเนี่ยเป็นพี่น้องกัน เขาก็เข้ามาสังเกตการณ์นะครับแล้วก็เข้ามาสนทนากับท่านพ่อลี ในคืนนั้นนะครับก็เป็นคืนอันมืดมิดก็มีเพียงแสงเทียนนะครับที่ให้แสงสว่าง ท่านพ่อลีนะครับก็ได้สนทนากับ ชายสองคนนะครับอย่างขมักเขม้นเลย ท่านพ่อลีเนี่ยสามารถทายใจแล้วก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทั้งสองนั้นคิดจะทำ เพียงเขานึกขึ้นมาเท่านั้นนะครับท่านพ่อลีก็ตอบออกมาได้ทุกเรื่อง ทำให้ชายสองคนนะครับก็เกิดความอัศจรรย์ใจอย่างมาก เชื่อถือแล้วก็เลื่อมใสขอกราบฝากตัวเป็นศิษย์ต่อท่านพ่อลี แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับในอดีตของเขาให้ฟังนะครับพร้อมทั้งน้ำตาไหลอาบแก้มเลย เขาเล่าว่า ผมเคยเป็นเสือร้ายครับฆ่าคนตายมาหลายศพ ครั้งสุดท้ายผมได้ใช้มีดดาบเนี่ยบั่นคอยายแก่คนหนึ่ง จนขาดตายคาที่เพราะมีคนหลอกให้เข้าใจผิดว่า ยายมีเงินซ่อนอยู่ใต้หมอน สี่พัน บาทที่จริงแล้วแกเป็นคนจนมีเงินเพียงสี่สิบบาทเท่านั้น แกมีเท่านั้นจริงๆเสียงโจรก็สั่นเครือนะครับแล้วก็น้ำตาไหลออกมาอาบแก้มอย่างมากเลยทีนี้โจรก็กล่าวว่าตั้งแต่นั้นมาผมก็คิดเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากแต่ก็เลิกไม่ได้เพราะว่าได้ขี่หลังเสือแล้วลงมาไม่ได้ถ้าลงมาก็มีแต่ตายเท่านั้น ผมยังกลัวตายอยู่ครับผมยังกลัวตายด้วยลูกปืนอยู่ครับขอให้หลวงพ่อช่วยหาเครื่องป้องกันให้ผมด้วยเขาก็กล่าวอย่างนี้นะครับพร้อมกับกราบลงที่ หน้าท่านพ่อลีนะครับ แล้วก็กล่าวต่อว่า ผมไม่เห็นที่พึ่งอื่นเลยครับจะพึ่งได้ก็มีเพียงท่านเท่านั้นเพราะว่าท่านรู้หมดผมเชื่อแล้วว่านรกสวรรค์มีจริงบาปบุญคุณโทษมีจริงขอท่านช่วยเมตตาผมด้วยเถิดครับเขาก็กล่าววิงวอนอย่างนี้นะครับเหมือนกับเด็กน้อยนะครับที่กลัวความตายกลัวความผิดนะครับก็พยายามที่จะซุกซ่อนตัวเข้าอยู่ในอกของพ่อแม่นั่นเองนะครับเป็นลักษณะนั้นเลย ทีนี้ท่านพ่อลีก็กล่าวว่า ถ้าโยมเว้นได้จริงแล้วก็อาตอาตมาเนี่ยจะให้ของดีแต่โยมต้องปฏิญาณและสาบานตนนะว่าจะเลิกแน่นอน ทีนี้เขาทั้งสองก็กราบลงแล้วก็สาบานตนเป็นพุทธมามกะตลอดชีวิต จากนั้นนะครับท่านพ่อลีก็เขียนพระคาถาให้นะครับเพื่อให้ไว้ในการภาวนาประจำตัวนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ไม่ทราบนะครับว่าเป็นคาถาอะไรนะครับเพราะว่าในหนังสือที่อ่านเนี่ยไม่ได้บันทึกไว้ จากนั้นนะครับท่านก็กล่าวสอนธรรมะนะครับด้วยความเมตตาต่อโจรทั้งสองนะครับว่า ผู้เบียดเบียนผู้อื่น คือผู้เบียดเบียนตนเอง ผู้สงเคราะห์ผู้อื่น คือผู้สงเคราะห์ตนเอง ความเมตตากรุณาที่มนุษย์มีต่อกัน มีเดชานุภาพยิ่งกว่าสิ่งใดๆ ผู้ที่ฆ่า ผู้ที่ชนะ ผู้ที่ด่า ผู้ที่ประทุษร้ายเขา ย่อมได้ผู้ฆ่าผู้ชนะผู้ด่าและผู้ประทุษร้ายตอบกลับมา โยมทั้งสองนะต่อไปจากนี้ จะทำการใดๆอย่าคิดสั้นและอย่าสร้างความพินาศย่อยยับแก่ตนและผู้อื่นอีกเพราะนั่นคือการปลูกศัตรูหรือเงากรรมอันชั่วร้ายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาตินะครับทีนี้เขาทั้งสองเนี่ยก็นั่งนั่งฟังนิ่งเลยนะครับมีน้ำตาไหลอาบแก้มนะครับออกมาอย่างซาบซึ้งนะครับต่อธรรมะที่ท่านพ่อลีได้สั่งสอนนะครับ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็มีเพียงครั้งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีที่เขาได้เล่าให้ฟังนะครับว่า เพิ่งได้ฟังธรรม ที่มีความลึกซึ้งขนาดนี้นะครับแล้วก็ได้ร้องไห้ฟูมฟายอย่างน่าเวทนาสงสารอย่างมาก จากนั้นเขาทั้งสองก็ลากลับไปนะครับพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนายพ่วงก็ได้กลับมาหาท่านอีกนะครับก็มีท่าทีตกใจแล้วก็พูดว่าเวลานี้นายผาดน้องชายของผมเนี่ย ที่เมื่อวานมาหาท่านเนี่ยกับพรรคพวกเนี่ย อีกเก้าคนเนี่ยกำลังยิงต่อสู้กับตำรวจอย่างดุเดือดครับ บางคนได้ถูกตำรวจจับไปแล้วแต่น้องชายผมเนี่ยยังไม่ถูกจับครับ ผมกลัวว่าเรื่องนี้จะบานปลายแล้วก็เกี่ยวพันมาถึงผมด้วยหลวงพ่อจะให้ผมทำอย่างไรดีครับทีนี้ท่านพ่อลีก็ตอบว่า โยมรีบกลับไปแจ้งความที่สถานีตำรวจโดยด่วนนะ แล้วให้นำกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยออกติดตามนายผาดกลับมา ส่วนหลวงพ่อเนี่ยจะทำการ นั่งสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตาจิตไปให้ ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับที่โจรทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากลูกกระสุนปืนจากตำรวจนะครับพวกเขาก็ยอมเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ ในที่สุดนะครับเมื่อคดีเนี่ยถึงศาล ศาลก็ตัดสินให้จำคุกนะครับแต่ด้วยการรับสารภาพเนี่ยศาลก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งก็ได้ประกันตัวออกมาผู้คนทั้งหลายที่ได้ทราบข่าวเรื่องราวนี้นะครับก็ได้พากันเนี่ยมากราบไหว้สักการะท่านพ่อลีเป็นอันมาก จนทุกคนเนี่ยก็กลับใจแล้วก็มีความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมานะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ท่านเนี่ยได้ไปโปรดโจรยังภาคใต้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านไปปราบโจรเช่นกันนะครับอยู่ที่เขาสีเสียดอ้านะครับ ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้นนะครับเป็นป่าที่มีความร้อนอย่างมากความร้อนนี้ไม่ใช่หมายถึงอากาศร้อนนะครับหมายถึงว่าเป็นที่ซ่องสุมของกำลังผู้ก่อการร้ายนั่นเอง ท่านพ่อลีเนี่ยได้เข้าไปอาศัยอยู่บนถ้ำเล็กๆบนหน้าผานะครับก็ได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ที่นั่น เหล่าคนร้ายเนี่ยก็คิดว่าท่านเป็นสายของทางราชการได้ปลอมตัวมาเป็น คราบพระสงฆ์นั่นเอง จึงพยายามที่จะหาทางฆ่าท่านนะครับด้วยวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้วยการยิงปืนวางยาพิษนะครับสิ่งที่เขาได้พยายามทำไปเนี่ยก็ไม่สามารถทำอันตรายให้แก่ชีวิตท่านได้ พวกโจรผู้ร้ายเหล่านั้นนะครับจึงคิดศรัทธานะครับต่อท่านเป็นยิ่งนักแล้วก็ยอมกลับตัวกลับใจวางอาวุธนะครับจากมือที่เปื้อนเลือดเนี่ยก็ได้กลายเป็นมือที่กราบไหว้พระรัตนตรัยนะครับแล้วก็จากป่าอันแสนน่ากลัวเนี่ยก็กลายเป็นป่าที่ดูร่มเย็นนะครับก็กลายเป็นวัดในที่สุดในปัจจุบันนี้นั่นก็คือวัดเทพพิทักษ์ปุณณารามนะครับ สำหรับท่านที่ เดินทางจากกรุงเทพเนี่ยไปยังภาคอีสานนะครับถ้าเกิดว่าผ่านไปยัง อำเภอปากช่องเนี่ย ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเห็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับสีขาวนะครับประดิษฐานอยู่บนเขานะครับนั่นก็คือวัด เทพพิทักษ์ปุณณารามนั่นเองนะครับซึ่งก็ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับซึ่งจะเรียกกันว่าหลวงพ่อขาวนะครับซึ่งนามจริงๆท่านก็คือพระพุทธสกลศรีมามงคลนั่นเองนะครับเป็นวัดที่มีความสวยงามอย่างมากนะผมเคยไปมาแล้วนะครับมีความร่มรื่นอย่างมากด้วย ถ้าเกิดท่านจะเดินทางไปเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบความสงบแล้วก็ได้วัดกำลังใจออกกำลังกายเดินขึ้นด้วยนะครับแต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่หรอกครับสามารถเดินขึ้นขึ้นไปได้นะครับส่วนวิวด้านบนก็จะเห็นทิวทัศน์นะครับที่กลางดงด้วยนะครับอำเภอปากช่องนะครับดูสวยงามอย่างมากแล้วก็เป็นสถานที่สงบนะครับไปแล้วก็ได้ระลึกถึงท่านพ่อลีด้วยนะครับซึ่งท่านก็เป็นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างมากเลยนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ ท่านพ่อลีได้ไปโปรดโจรนะครับก็มีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อท่านบ้างนะครับที่ได้ฟังประวัติของ พระอริยะนะครับรูปหนึ่งเลยนะครับโอกาสหน้าผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับพระอริยะเจ้านะครับพระอรหันต์นะครับองค์ต่างๆมาเล่าท่านได้ฟังนะครับสามารถกดติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube นะครับช่องนี้ FaithThaiStory ครับมีช่องเดียวเท่านั้นนะครับก็โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ